เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับชาวหาเงินฟรีทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบผมอีกแล้วGGMONEY นะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนเคลมเว็บ Litecoin กันนะครับผมแล้วเว็บเนี้ยผมคิดว่าจ่ายหนักด้วยนะ มันจ่ายครั้งละ 2,500 ซาโตชิเลยนะ อันนี้ 3,000 กว่าซาโตชินะครับ แต่ผมไปดู ทางด้านของ คนที่เขาเพิ่งเคลมไปนะครับเขาก็ได้ไปประมาณ 2,500 ครับ ผมก็เลยตีว่าน่าจะประมาณ 2,500 นะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ น่าจะประมาณ 2,500 กว่าๆนะครับสำหรับเว็บนี้เนาะเนี่ยท่านผู้ชมก็ดูได้เลยนะครับ การจ่ายก็จะปกตินะครับผม เหมือนเดิมนะครับ เราใส่ที่อยู่กระเป๋า Faucetpay เข้าไปนะครับ ในตรงนี้นะครับผม มันจะเคลมง่ายๆเลยนะ เราก็ใส่เข้าไป ปึ๊บ หลังจากนั้นไปทำการกดล็อกอินด้านล่างนี้เลยนะฮะเราก็หา captcha ให้ทำครับ แป๊บหนึ่งนะcaptcha ด้านบนนะ โฆษณามันเยอะนะบังตาผมหมด ก็ ปิดอันนี้โอเคนะครับ มันอยู่ด้านล่างนี้เลยนะ ก็โอเคนะครับ มันมีสปอนเซอร์ลิงก์ด้วยนะครับ ก็คือเราต้องทำการ เข้าไปสปอนเซอร์ของเขานะฮะเราก็กดไปตรงนี้นะครับ กดไป ก็อันนี้ง่าย อันนี้ง่าย อันนี้ง่ายนะผมเห็นลิงก์ผมรู้เลย อันนี้ง่าย อันนี้ง่าย ไม่ยาก ไม่ยาก IS Game นะครับ มันรอ 15 วิเหมือนเดิมเลยครับนะ
มันจะนานตรงที่มันเคลมหลายๆเว็บนะครับ ก็คือเคลมหลายๆไซต์นี่แหละนะฮะแล้วก็รอไป 15 วินาทีนะครับ มันจะเหมือนกับเว็บที่แล้วเลยนะ แต่มันคนละไอ้นี่กันนะฮะ ก็รอไป เพื่อเป็นบ้ามันก็จะขึ้นอันนี้มาให้เราทำ เราก็ทำไปนะครับ อันนี้ก็ หาอันที่มันน้อยที่สุดนะครับ เช่นนี้หุ่นยนต์เยอะๆสุดลูกปัดนิดเดียวแล้วก็เลือกอันนี้ไปนะฮะ โอเคแล้วก็รอ 15 วิเหมือนเดิมเห็นปะ ก็รอไปนะครับ รอไป
2 1 โอเค ไปต่อนะ โอเคนะไปต่อนะ7นาทีเนี่ย7 7เอ้ยเป็น7นาที7วินะ4วิ3 2 1นะโอเค เราก็ไปต่อนะเนี่ยกดครั้งที่3ละ ไป ปึ๊บเนี่ยก็รอ15นาทีเหมือนเดิมไอ้15วินะผมชอบสลับกัน15นาทีขอท่านอภัยให้รอนานขนาดนั้น ทำเว็บอื่นดีกว่านะครับโอเค เดี๋ยวนี้ง่ายนะผมบอกเลยว่าการเกมมันง่ายนะครับไม่ได้ยากกว่า 2,500ไอ้ Litecoin นี่เยอะนะนะครับเคลมครั้งหนึ่งเนี่ย มาประมาณกับเท่าไหร่เลยอ่ะ นะครับท่านผู้ชมลองไปหากันดูนะครับ เป็นรายได้เสริมนะไอ้ทำพวกเนี้ยนะครับผม สายถ้าใครมาสายพวกเคมอย่างเงี้ยต้องขยันและอดทนนะครับผม ถึงจะอยู่ได้นะสายนี้ผมบอกเลยนะฮะ เก็บไปเลยครับผมเดี๋ยวเหรียญราคาก็ขึ้นนะผมว่าเหรียญพวกนี้มันมีมูลค่าอยู่แล้วนะครับ เราอาจจะไม่หวังในปีนี้หวังปีหน้าก็ได้นะครับอย่างตอนนี้บิตคอยน์นะครับจาก 800,000 ก็กลับมา2.5 ล้านอีกแล้วนะใครที่เก็บบิตคอยน์ไว้ที่ผมเคยบอกนะฮะ ช่วงแบบว่าที่ผมทำตอนนั้นนะแล้วผมแนะนำไปเอาบอกว่าตอนนี้ก็น่าจะนะครับ <laughs> น่าจะขึ้นกันเยอะเหมือนกันนะใครที่เก็บไว้อย่างเงี้ยมันขึ้นมาล้านกว่านะครับน่าจะคูณไปเท่าไหร่อ่ะ นะครับ แนะนำให้เก็บเอาไว้นะ โอเคนี่เหมือนเดิมเลยนะครับ verify that ไป แล้วก็หาล่มเนี่ยล่มน้อยสุดนะครับแล้วก็หาล่มไป เราก็กดเหมือนเดิมแล้วครับเราก็จะมีเคลมอีก2ครั้งกว่า นะครับไม่ต้องเคลมแล้วนะหมดเลย นะ อันนี้ยังไม่ได้หรือเปล่านะครับโอเค เดี๋ยวผมขอไปทำให้ดูกันก่อนดีกว่าอันนี้มันน่าจะหลุดนะ โอเคนะผมได้ทำการเคลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ที่ผมบอกนะมันจะได้มา 2,500 ซาโตชินะครับตอนที่ผมบอกเลยนะครับ ก็นี่ผมตัดไปว่าเดี๋ยวเสียท่านผู้ชมเนาะโอเคนะจะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการแนะนำเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเว็บไซต์พวกที่มันเป็นในนี่ให้นะเว็บไซต์ที่เคลมมาหลายอย่างมันจะมีงานให้ทำหลายอย่างนอกจาก short link นะครับผมแต่ว่าเนี้ยผมว่าก็แนะนำให้ทำนะเพราะมันก็ได้เยอะเหมือนกันนะ2,500เลยนะโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมนะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมขอบคุณครับ